สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ยังอยู่ที่วงการตำรวจค่ะ วันนี้นะคะตำรวจ PCT นะคะประชุมเครียดเลย โดยหัวหน้าชุดนะคะ PCT เรียกประชุมเครียดค่ะ กรณีเนี่ยค่ะมินนี่นะคะถ้าคุณผู้ชมได้ดูตั้งแต่เมื่อคืนนะคะที่มินนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะมินนี่เนี่ยเขาแฉนะคะว่าถูกบังคับให้ลากพันตำรวจเอกภาคภูมิค่ะเข้าไปเอี่ยวพนันออนไลน์ที่เรียกว่าพี่หนึ่งพี่หนึ่งเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล 5 นะคะพนักงานสอบสวนค่ะชุด PCT นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการทยอยเข้าปฏิบัติหน้าที่ค่ะเพื่อรอสอบปากคำกลุ่มบุคคลหรือว่าองค์กรสื่อรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีที่พบว่ามีเส้นทางการเงินของบัญชีม้าเครือข่ายพนันออนไลน์ที่ตำรวจ PCT นะคะนำกำลังเข้าจับกุม 8 ตำรวจรวมทั้งพลเรือนรวม 17 คนจาก 23 คนค่ะโดยในวันนี้นะคะมีทีมทนายความอ้างเป็นทีมทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.มาคอยอำนวยความสะดวกให้ด้วยกับกลุ่มบุคคลที่ต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์ใจถึงที่ไปที่มาของเส้นทางการเงินค่ะก่อนที่พนักงานสอบสวนจะมีการออกหมายเรียกให้มาชี้แจงข้อมูลดังกล่าวโดยหนึ่งในทีมงานได้ยอมรับว่าได้มีการนัดหมายกับบุคคลในช่วงเวลาบ่ายนี้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนนะคะ PCT เพื่อให้ข้อมูลค่ะและในวันเดียวกันก็ยังมีรายงานว่านะคะพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวงามค่ะหัวหน้าชุด PCT นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการเรียกทำงานค่ะเรียกคณะทำงานประชุมหารือแนวทางการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากมินนี่เนี่ยค่ะหนึ่งในผู้ต้องหาได้มีการออกมาเปิดใจว่าถูกตำรวจชุด PCT 4 นะคะบังคับให้เซ็นชื่อและก็ระบุว่ามีพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อีกทั้งยังมีการระบุด้วยว่าชุดจับกุมได้มีการยึดโทรศัพท์เป็นเหตุทำให้ภาพส่วนตัวที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยมีการเผยแพร่ออกไปโดยเธอได้ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนเผยแพร่ภาพนี้ค่ะจึงเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ชุด PCT ต้องประชุมหารือในการทำงานเพื่อความรอบคอบแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนั่นเองค่ะสามารถไปชมนะคะย้อนหลังได้นะคะถึงคำสัมภาษณ์ของมินนี่นะคะที่พูดเรื่องราวนี้ได้ใน Facebook YouTube ของ thaipost ได้เลยค่ะมีลงแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ